สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนคลับแห่ชื่นชมกาโตะ หลังเผยภาพขณะนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้อง แฟนคลับแห่ชื่นชมกาโตะ หลังเผยภาพขณะนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้อง เรียกได้ว่าผ่านกระแสดราม่าครั้งใหญ่มาแล้วสำหรับอดีตหลวงพี่กาโตะ พงศกร จันแก้ว ที่ล่าสุดออกมาใช้ชีวิตด้วยการไลฟ์ขายขนมหารายได้ หมดเกลี้ยงใน แปด นาที จนถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมาเลยทีเดียว ต่อมาพงศกรจันแก้วหรืออดีตพระกาโตะที่หลายคนคงจะทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นเคยผ่านประกวดเวทีไมค์ทองคำมาแล้ว ได้ปล่อยผลงานเพลง cover เพลงคาถาขุนแผน หลวงพ่อกวย พร้อมทั้งเล่น เอ็ม วี ด้วย ออนแอร์เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หกห้า ที่ผ่านมา หลังจากที่ปล่อยออกไปนั้นมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยทีเดียว และล่าสุดกาโตะก็ได้เช็คอินอยู่ที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขต ศรีธรรมาโศกราช พร้อมเผยภาพตนเองขณะกำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้องกับเพื่อนๆ โดยมีข้อความระบุว่า ผมตั้งใจเรียนครับ พร้อมอีโมจิหัวเราะ ท่ามกลางแฟนคลับแห่ชื่นชมและส่งกำลังใจ ขอให้เรียนจบไวๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ